สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่า เราจะทำเช่นไรหากเราสามารถรับรู้จิตใจคนว่าคิดไม่ดีกับเรา เช่นมีความหมั่นไส้เรา มีความอิจฉาเรา แต่ซ่อนไว้ในใบหน้าที่รอยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เราควรที่จะทำเช่นไรดี เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เราก็อย่าไปคิดว่าเรารู้ มันก็เป็นความคิดของเราเหมือนกัน ที่คิดว่าตัวเองรู้ บางทีแล้ว เขาก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด หรือเขาอาจจะเป็นอย่างที่เราคิด มันก็เรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเขา เราควรที่จะมาใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกเรามากกว่าว่า เรารับรู้เช่นนั้นแล้ว การรับรู้ของเรามันสร้างอารมณ์อะไรให้เรา เราเกิดความอิจฉาริษยาหมั่นไส้ตอบ แบบนี้เป็นต้นนี่เราก็เกิดอกุศล ถ้าเกิดเราระงับได้ ด้วยสติปัฏฐานสี่ การกำหนดรู้รู้ตามในทุกสิ่งทุกอย่างทุกอารมณ์ที่บังเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย เรารับรู้ในส่วนของเราและเราจัดการในส่วนของเราจะดีกว่า ถ้าเกิดมันเป็นอกุศลไปแล้ว เราก็ใช้อกุศลนั้นๆทำให้กุศลเกิด เช่นการกำหนดรู้ตามจริงเป็นต้น เรามองเห็นอารมณ์ของเราที่ไม่พอใจที่ขุ่นข้องหมองมัวใจจนดับไป เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะ สร้างเหตุใหม่ต่อจากสิ่งที่เป็นอกุศลที่เป็นวิบากกรรมของเราที่เราเคยทำไว้ในอดีต เราเคยคิดไม่ดีกับคนอื่น ก็จะมีคนอื่นคิดไม่ดีกับเรา แบบนี้เป็นต้น กงล้อกรรมมันก็ทำงานของมันเป็นตามเหตุปัจจัยนั่นแหละ เราอย่าไปอะไรมากเลย เราเข้าใจดีกว่า และอย่าไปสำคัญตนว่าตนเองดี เพราะถ้าเราสำคัญตนว่าตนเองดี หรือเรามีเรา มีความเป็นเราแล้ว มันก็จะมีเรื่อง เพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าเราดี ไม่ ไม่ควรมีใครที่จะมาคิดไม่ดีกับเราทั้งสิ้น แบบนี้เป็นต้นมันยึด มันยึดให้ค่าความสำคัญตนเองเข้ามา มันจึงคิดปกป้องตัวเอง คิดปกป้องอัตตาความเป็นเรา ถ้าเกิดเราเป็นดินฟ้าอากาศ มันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไร ใครจะด่าเรา มันก็ไม่ได้เป็นอะไร ให้เราพิจารณาแบบนี้ และธรรมะเราจะเจริญขึ้น ฝึกแบบนี้ต่อไป เราจะพัฒนาศักยภาพจิตใจของเรา และเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ